สวัสดียามมื้อเช้าครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกฝนรินนะครับผม เอารถริน เบิ่งบรรยากาศหน้าฝนครับผม ท้องฟ้าครึ้มๆ ครับ พามาเลาะเบิ่งนะครับ รอบบ้าน บรรยากาศฝนริน รินฉ่ำๆ เลาะเบิ่งรอบบ้าน ฟังเสียงนกไปนำ ฟังเสียงฝนรินไปนำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือกอกล้วย ต้นกล้วยนะครับผม นี่คือบันไดสวรรค์นะครับผม มันเป็นยาครับ ต้นเป็นยา ยารักษาแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ต้นบันไดสวรรค์ เอาปลูกไว้ ปลูกไว้ยามมีอันแมง หน้าฝนนี่ก็มี มันมีแมงป่องนะครับผม ตะขาบนะครับ แล้วก็สัตว์ต่างๆ ที่มันหนีน้ำมานะครับ มันจะเข้ามาในบ้านนะครับ เข้ามาที่นอนคนนะครับ ก็เอาต้นบันไดสวรรค์นี่นะครับ เอา นี่มันจะมีอัน หักกิ่งมัน หักกิ่งมัน มันจะมียางนะครับผม มียาง เอายางมาทาแผลนะครับ คลายอาการปวดได้นะครับผม ยาง มียาง ยางอยู่ผมนะครับ มันจะคลายอาการปวดได้ จะมียาง หักไปมันจะมียาง นี่ครับยาง คลายอาการปวดได้ แก้ปวด แก้ปวดได้ จะมียาง เอายางมาทาบาดแผลที่แมลงต่อยนะครับ แมลงกัดต่อย ครับ เป็นกองไม้นะครับผม เป็นกองไม้ เอาออกจากนะครับ จากครัวเก่านะครับผม ไม้จากครัวเก่ากองไม้นะครับ มาเบิ่งรอบบ้านนะครับผม ว่าฝนตกนะครับ ฝนริน อีกจักหน่อยก็ได้ไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำไปทำงาน รอบบ้าน นี่ครับ ยาย ย่าเพิ่นกำลังล้างกระทะอยู่ เจ้าเฮ็ดหยัง ทอดปลาบ่ เนี่ยเพิ่นกำลังมาครับ โอ้ย มดแดงแหม หนีน้ำมาอยู่นี่แล้ว <laughs> น้ำครับ น้ำจากทางดินครับ ฝนตก เอาได้อึ่ง อึ่งมื้อใดนี่ บ่ อึ่ง อึ่งครับพี่น้อง อึ่ง <laughs> หน้าตาอึ่ง อึ่ง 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 สองตัว เบิ่งน้ำครับ น้ำฝนเย็นดีครับผม น้ำฝนเย็นดี เย็นสบายครับ น้ำฝน มันจะบ่ได้ใช้ไม้ <laughs> เฮ็ดสะพานซะบ่ จั่งใด๋ ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ จะไปอาบน้ำ แล้วก็จะไปโทรถามน้ำเขานะครับ ว่าถังน้ำ น้ำเบิดแล้ว ห้าถังเบิดแล้วครับ ไปโทรเบิ่งถามน้ำครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ มักคลิปผม สนใจคลิปผม หรือว่ามีความสนับสนุนคลิปผมก็เข้ามาได้ครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนะครับผม ฝากไว้นะครับ กดแชร์ไปนะครับผม กดแชร์ให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับ ที่บ่แม่นเพื่อน หรือเป็นเพื่อนกับเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนะครับผม <laughs> ครับ ฝากไว้ครับผม สู้ๆกันต่อไปครับ สวัสดีครับ